สวัสดีครับ มารีวิวห้องน้ำช่วยผู้ประสบภัย Part ทู นะครับอ่ะเดี๋ยวเดินตามมาดูนี่เลย ตัวห้องน้ำที่ทีแรกยังไม่เสร็จนะครับตรงนี้นะเออ นี่พี่ช่างกำลังไล่ติดแผ่น ฝาห้องน้ำอยู่นะครับตามมาดู นะครับเรากำลังไล่ติดแผ่นฝาห้องน้ำอยู่นะครับ แล้วเนี่ยตรงนี้เป็นที่บอกครับว่าเดี๋ยวเราจะถอดได้ทั้งหมด เนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ เราจะยกไปเป็นชิ้นๆทั้งหมดแล้วยกไปประกอบที่หน้างานอีกทีหนึ่งเพื่อความสะดวกสบายแต่ส่วนฝั่งนู้นกำลัง ยิงล็อกหลังคาเป็นตัวอย่างครับ แผ่นหลังคาเราก็จะแยกต่างหากก็เราจะมีล็อกหลังคาแบบนี้นะครับอันนี้คือทำตัวอย่างให้ดูแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจริงเราจะยกทั้งหมดแยกออกจากกันเพื่อไปประกอบอ่าเรามาดูห้องน้ำด้านหลังที่เราประกอบเสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวเดินตามมา สภาพเป็นอย่างนี้เลยครับ เปิดลงมา เนี่ยนะครับ ใช้ง่ายครับเหยียบนี่ขึ้นไป แล้วก็นั่ง ตัวนี้จะมีโซลาร์เซลล์ติดให้นะครับ ถือว่าเรียบร้อยพรุ่งนี้เตรียมส่งงานช่วยเหลือห้องน้ำผู้ประสบภัย จากบ้านเทวธรรมนะครับ